ถูกและดีไม่มีอยู่จริงนะครับ FC บางคนนะกำลังมองหารถมือสองสักคันหนึ่งแล้วโดนชวนเชื่อว่าฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 3-4 พันผมบอกเลยว่าน้อยมากๆหรือแทบจะไม่มีเลยนะ FC แต่วันนี้ใครดูคลิปปลายอยู่นะ FC จะไม่โดนหลอกโดยชวนเชื่อแน่นอนสำหรับบางคนที่ต้องการหารถเรทผ่อนสบายๆย้ำเรทผ่อนสบายเท่ามอเตอร์ไซค์ FC ใครกำลังผ่อนมอเตอร์ไซค์งวดอยู่ 3,000 กว่าบาทหยุดดูคลิปนี้ของปลายได้เลยนะครับสำหรับรถเก๋งเดินทางไกลและใช้งานแถมประหยัดด้วยนะครับสำหรับเจ้า Nissan อเมร่า 1.0 Sportech โอ้โห แน่นอนนะ ตัวนี้เป็นตัว Sportech เป็นตัวชุดแต่งพิเศษมาให้เรียบร้อยกันชนหน้าตัวใหม่เรียบร้อยนะ FC และตัวนี้ได้มาเป็นสีดำพร้อมเรียบร้อยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าหล่อแล้วก็สุขุมมากๆนะแน่นอนล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วยางเปลี่ยนให้ใหม่4เส้นพร้อมร้อยยางเป็นยางปี 2025 นะ FC นะ และตัวนี้แน่นอนนะ เรื่องความกว้างความดีไซน์แน่นอนถึงแม้ว่าน้องจะเป็นเครื่อง Eco Car แต่ body รถไม่ได้ Eco Car ตามไปแน่นอนนะ body ใหญ่มากๆนะที่ด้านหลังนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอย 3 จุดนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้พร้อมเรียบร้อยและมีสปอยเลอร์ตรงนี้ให้พร้อมเรียบร้อยหล่อๆดูความสปอร์ตไปเลยนะ FC นะโอ้แน่นอนนะใครกังวลว่าเบาะผ้าจะดูแลยากนะแต่อันนี้เป็นเบาะหนังหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะพื้นที่สัมภาระกว้างมากๆนะ FC นะนั่งสบายแน่นอนสำหรับอเมร่าตัวนี้เนาะหนังนะคู่หน้าก็มาเรียบร้อยพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเรียบร้อยนั่นจ้าเกียร์ออโต้แอร์ manual จอ touch screen มีให้เรียบร้อย และคันนี้บอกเลยว่ารถสวยมากๆนะสำหรับรุ่น Sportech ตัวนี้และเลขไมล์วิ่งแค่ 70,000 กว่าโลแค่นั้นเอง FC จ๋านี่ใครกำลังโดนหลอกชวนเชื่ออยู่ว่าฟรีดาวน์ผ่อนเท่านั้นอันนี้ อย่าหลงเชื่อ เพราะว่าวันนี้ปายมีคำตอบเรียบร้อยนะครับ วันนี้คุณกู้แบงค์100,000ส่งอยู่ 2,000 บาท และแน่นอนคันนี้ราคาอยู่แค่ 200,000 ต้นเท่านั้นนะผ่อนค่างวดกัน4,000 บาทสำหรับลูกค้าประวัติดี สามารถจ่ายได้เต็มก็ผ่อนได้4,000 กว่าบาทได้ แต่ถ้าวันนี้เอาแบบจบๆเชื่อๆผ่านแน่นอนนะ วันนี้นะดาวออกรถนะเริ่มต้นแค่ 30,000 ผ่อนค่างวดอยู่ 3,500 บาท FC เอาไหมขับมอเตอร์ไซค์อยู่เลิกซะนะ เลิกขับมอเตอร์ไซค์ผ่อนหมดแล้วมาเอารถยนต์ไปขับทีนะครับ เพราะว่าผ่อนค่างวดเท่ากันเลย ย้ำอีกทีถ้าเกิดใครสนใจคันนี้หรือว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้สามารถทักเข้ามาที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีได้เลยครับผม